ขอบคุณพี่ออฟจริงๆครับ ที่ให้โอกาสอันนี้กับอูมันสำคัญมากๆ
ไม่เคยมั่นใจอะไรในตัวเองเลยแต่ตอนในแบบในเรียลลิตี้เซเว่นก็แบบ ยังกลัวด้วยซ้ำว่าไม่มีใครเลือก
อยู่บ้าง
มาแล้วร้องไห้รอแล้วเนี่ย
มา
โอ้
ครับ
แป๊บนึงฮะ ขอทำใจแป๊บนึง
ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจกับน้องอู๋ด้วยครับ
โอ้เก่งมาก
โอ้ยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยฮะ คือ ไม่คิดว่าวันหนึ่งอูจะมีคนรักมากขนาดนี้อะไรเงี้ย ย้อนกลับไปยังจำวันที่ วง
ดีมาก
เรา
โอ้
มันหายไป
เก่งมากแล้วครับ
มัน
เก่งมาก โอ้เก่งมาก
ตอนนั้นไม่รู้ว่าแบบ จะต้องไปยังไงต่อ เราจะแบบ
โอ้ขอร้อง
เดี๋ยวเราแบบ
โอ้เก่งมากๆแล้ว
เราต้องไป ขอ แต่ว่า ขอบคุณ พี่ออฟขอบคุณพี่เซอร์ในวันนั้นที่ให้อูได้เข้ามาในดูมันดีครับ และเปิดโอกาสให้อูแบบได้เล่นซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้า ทั้งที่อูแบบ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแบบวัน fitting วันไหนอะไรเงี้ยมารู้อีกทีก็ ตอน5 ทุ่มแล้วอะไรเงี้ยผมแบบ ดีใจมากอะ แต่ขอบคุณพี่ออฟจริงๆครับ ที่ให้โอกาสอันนี้กับอูมันสำคัญมากๆขอบคุณ พี่ก้า ที่คอย สอนอูเรื่องการแสดงเรื่องการใช้ชีวิต ต่างๆสอนให้อูเป็นคนที่ ดีขึ้น ไม่ติดเล่นจนเกินไป เพราะว่าเวลาแสดง จะชอบขำออกมา
อย่าขำได้ไหม
อูพูดอะไร อูพูดอะไร โอ้เก่งมาก
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณพี่ต้นน้ำด้วยครับที่คอยสอนอูตั้งแต่คลาสแรกๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณ ทีมเบื้องหลังทุกคนด้วยครับไม่ว่าจะเป็น พี่ๆช่างหน้าช่างผมครับพี่บีเอ็มพี่กิ๊ก พี่โจพี่ละกันนะครับแล้วก็ พี่ๆทีมสวัสดิ์ที่คอยดูแลเรื่องอาหารการกินของอูตลอดเลยตอนอูอยู่ในกองด้วยครับ อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย โอ้ เบียวเกิน
แต่ว่า
เบียวจริง
ก็ขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกๆคนนะครับที่แบบ คอยอยู่กับอูมาตลอดแล้วก็คอยสอนอูด้วยแบบ เข้าฉากด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็มานั่งแบบต่อบททำสมาธิด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อูรู้สึกว่าตรงนั้นก็ทำให้อูแบบโตขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ขอ ขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่ติดตามซีรีส์กี่หมื่นฟ้ามาตั้งแต่ไพลอตหรือว่าจะติดตามทุกๆคนมาก่อนที่จะมีซีรีส์เรื่องอะไรก็ตามนะซีรีส์เรื่องแบบกี่หมื่นฟ้า
จะได้พูดไหมเนี่ย เอ็นดู
ก็อูขอบคุณมากจริงๆครับที่รักอูอูครับแล้วก็รักเพื่อนๆพี่ๆกี่หมื่นฟ้าครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ น้องเซฟ ครับก็ขอขอบคุณน้องเซฟครับที่ แบบยังอยู่กับพี่อยู่ถึงตอนเรียลิตี้จะมีพี่จะอาการอะไรก็ไม่รู้ออกมา มันอาจจะทำให้แบบ รู้สึกแย่ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า น้องก็ยังอยู่กับอูอะไรเงี้ยซึ่งอูขอบคุณเซฟมากครับ แล้วก็ ป๊าป๊ามาม่า อยู่ไหนอะ
นู่นนู่นนู่นป๊าป๊ามามาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ป๊าป๊ามามาด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
ก็ ขอบคุณนะครับที่ คอยปลุกอูให้มาตอนเช้า คอยมาเปิดประตูให้ตอน
อยากขา
ขอบคุณที่คอย support อูมาตลอดนะครับ อูรักป๊าป๊ากับมาม่านะครับ ครับ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกๆอย่างนะครับ ที่ทำให้อูได้มาเจอ กับพี่ๆ เจอดูมันดิเจอทุกสิ่งในตอนนี้ขอบคุณจริงๆครับ
นี่ขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่มา งานจบการศึกษาอนุบาล3ของน้องอู๋ ในวันนี้
คือผมเรียกเองเขาพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะขอโทษครับ
นี่ต้องบอกพี่อ๊อฟฟี่ค่ะว่า
น่ารักมาก
สิ่งที่เกิดขึ้นคือทางฝั่งนี้ทางพี่อ๊อฟพี่ก้าวบอกว่าไม่รู้จะร้องไห้หรือว่าขำดี มันปนกันไปหมดเลย
เออน่ารักนะมันคือความสดใสจริงๆ
น่ารักมากน่ารักมากนะฮะ
เป็นวิธีแบบใหม่ที่แบบว่าเป็นการบอกความรู้สึกหลังจบซีรีส์ให้รู้สึกแบบว่าเอ้ยเข้าถึงเหมือนคุณอยู่ในกองถ่ายได้เลย
ถูกต้องค่ะ
เหมือนอยู่ทุก moment เลยน่ารักมากจริงๆมาน้อง
ค่ะ อ่ะมาต่อที่พี่เซฟเลยไหมฮะพี่เซฟเชิญ
คือก่อนหน้านี้เซฟก็
ซับของตัวเองทำไม
ก่อนหน้านี้เซฟก็แบบ เป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ผ่านเรื่องยาก
เซฟเก่งมาก เซฟเก่งมาก
ๆผ่านเรื่องยากๆมาเยอะมาก แล้วก็ เคยจะมีโปรเจกต์แต่ว่า ก็ล้มไป แล้ว ผมก็ได้โอกาสใหม่ คือได้มาเจอพี่อ๊อฟ ก็พี่อ๊อฟก็มาช่วยเคลียร์ปัญหาก่อนหน้าให้หมดเลย แล้วก็เซก็ได้เข้ามาที่ดูมันดิแต่ว่า เซไม่เคยมั่นใจในตัวเองเลยอะ เราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบ จะได้เล่นซีรีส์ด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ได้โอกาสมาเล่นกี่หมื่นฟ้า จริงๆก็ เซฟไม่เคยมั่นใจอะไรในตัวเองเลย
ไกลนะ
แม้แต่ตอนในแบบในเรียลลิตี้เซฟเองก็แบบ ยังกลัวด้วยซ้ำว่าไม่มีใครที่แบบ
โอ้
โอ้ยกมือไหว้ทำไมลูก
แต่ว่า เซฟก็ อยากขอบคุณพี่อู ที่เลือกเซฟนะ
พี่แค่ทำทรงเฉยๆตอนนั้น
ก็รู้ ก็ขอบคุณ ทางดูมันดีครับแล้วก็ขอบคุณพี่ออฟพี่ก้า ที่แบบ เซฟก็ยังแบบ เป็นนักแสดงหน้าใหม่ แต่ว่าพี่ก้าก็กำกับแล้วก็คอยสอนเซฟมาตลอด ถึงจะโดนด่าหรือว่าโดนว่า บางครั้ง โดนดุก็ แต่เซฟก็แบบรู้สึกขอบคุณเพราะว่าทำให้เซฟพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆทุกคน ที่แบบ อยู่ด้วยกันจน จบ 12 EP แล้วก็ ขอบคุณ ทางมันกล้องที่ คอยเป็นผู้นำทำให้ทุกคนแบบ จับมือกันแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ คือเซฟเองก็ไม่ได้คิด ว่าเซฟจะมีภาพนี้กับตัวเอง ขอบคุณทุกคนมากๆที่ ชอบกี่หมื่นฟ้า และรัก ทุกตัวละครในกี่หมื่นฟ้าครับ ขอบคุณ ทุกคนจริงๆแล้วก็ เซฟอยากให้พี่ๆทุกคนเอ็นดูแล้วก็แบบ รัก เซฟกับทุกๆคนอย่างนี้ไปนานๆนะครับ
ครับโอเคครับครับ
เออนะฮะ
น่ารักมาก
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ